โอเคครับ เรามาต่อกันใน part ที่เจ็ดกันเลยดีกว่า วันนี้อัพแม่งรัวๆเลยคลิป <laughs> มีอุตส่าห์มีคนจะวาด fan art ให้นะ ไม่พลาด ไปครับวิ่ง ไปไปไป จะเข้าแบบแนบเนียน ไม่มีใครแล้ว เอ้ย ขึ้นไป โอ้เร่งความเร็วได้กูทำใหญ่เลย <laughs> โอ้ อะไรหรอรำคาญไฟนี่จริง อื้อหือถ้าปลาแตกปลาไปนานแล้วเนี่ย ไม่ไง ขึ้นไป เยี่ยม อะไรเนี่ย อัปเกรด เฮ้ย เฮ้ย โอเคเลยเนี่ย นี่ไง โอ้โห อะไรอะ อะไรอะ แฮง แฮงแมน เฮ้ย แฮงแมนมันกูไม่ใช่เหรอ เย็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ประทัดครับ เฮ้ย อะไรวะ Imperial Imperial Abyss Rising Rising Snake <laughs> เอาอะไรดีวะ ไม่รู้ว่ามัน นั่นมันน่าจะมี มัน ลองอันนี้ดีกว่า เอาฮะ เย่ แล้วประทัดอะ ประทัด ขอหน่อย อะไรอะ You already have this upgrade ก็กูไม่มีตังค์อะ ช่างแม่ง เอาแค่นี้พอ ไม่รู้นะเนี่ยว่าอัปเกรดได้ เยี่ยมอะ สไตล์ Part of the Ninja คืออะไรไม่รู้ Noise Maker Attack Item โอเค ลุย เยี่ยม เยี่ยม ไม่รู้ทำได้ ไม่ <laughs> รู้ทำอะไรได้ ก็เยี่ยมไว้ก่อน เย็ด อะไรเนี่ย ดูเนื้อเรื่องครับ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เนื้อเรื่อง เฮ้ย นี่มันพวกอีกา
Look at all the guards patrolling near that tower.
โอเคดู ดู ดู ดูพวกยามทั้งหมดนั่นดิ อยู่ทั่วเมืองเต็มไปหมดเลย
And see those antennas on the roof? It must be a communication tower.
อือฮึ
There could be something inside to help us find Karajan.
อ๋อฮะ อ๋อ เราต้องเข้าไปข้างในเพื่อไปหาคาราจันครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ คาราจันน่าจะเป็นตัวโกงนะ เอ้ย <laughs> นึกว่าจะตกมาตายซะละ ได้ ได้ ไม่พลาดครับ มันน่าจะมีท่าฆ่าใหม่นะ เออ มันจะได้เฟี้ยวกว่านี้ อืม เก็บหมด ไอ้สัส ไม่เหลือ เอ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 เอ้ย ชิบหาย มึงไปลงในดงตีนมันอีก โอ้ย ขาชาด้วยกู เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 อ้าว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อือเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวมันหันมามันต้องตกใจครับท่านผู้ชมเชื่อผมว่า
No sign of target over here.
เอ้ยอุ้ยขาชา
Takedown approaching.
เดินมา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 นั่นแหละ
Has
ไม่ต้องไม่ต้องมองไม่ต้องสงสัยแล้ว เรียบร้อยครับเมื่อกี้ดูมันยิงดิดูเลือดเหลือแค่นี้โอ้แม่เจ้าโอลาล่า อุ้ยขาชา ไม่น่านั่งขัดสมาธิเล่นเลยเมื่อกี้กำกำ มาเดินมาเดินมา เดินมา ไม่เดินมึงก็ตายอยู่ดีอะนะฮะนะเดินเร็วๆเอาเฮ้ยชิบหายเสียงดังเสียงดังเออ กดผิดด้าน <laughs> กดผิด เฮ้ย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  what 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 the what the ไม่มีอ้วก แม็กนัมเหรอมึงอ่ะโอ้โห ยิงโคตรแรงเลยแม่เจ้า มา ไม่พลาดครับรอบนี้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเสือกมาเบรกอะไรตรงนี้อีก ได้เบรก เบรกอย่างนี้ก็โดนนะครับ แทงไว้แล้วออกไป มันลงมาแล้วโอ้โห โคตรตื่นเต้นเลยเสียเลย เฮ้ย อะไรอะไรเฮีย อะไรเฮียฮะ ด่าใคร ไม่มีไม่มีเออไปไปถ้ากลับไปอยู่ตำแหน่งเดียวมึงไป นี่ควงปืนควงปืนเดี๋ยวมึงเจอกูควงปืนใช่ไหมได้ได้ กลับไปเออ เด็กน้อยเอ้ย มึงนี่น่าไม่ช่างไม่รู้เรื่องเลยซะเลยตายเลยไม่ช้านี้แล้วอู้ อ่า เออตะกี้มึงยิงกูตายกูฆ่ามึงตายบ้างรอบนี้ มีตรงไหนอีกไหมวะ จะเก็บแม่งให้หมดเลย ไม่มีแล้วนะ ว้าว ไป วิ่ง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 ข้างล่างมีอะไร ต้องมีอะไรแน่นอนครับท่านผู้ชม ต้องส่องดีๆกัน อ่าฮะนี่แหละมัน มันต้องเป็นเงินหรือเปล่าวะ โอ้ไม่รู้อะเก็บเก็บไปก่อนขอ เพื่อเพื่อคะแนนมันแปลออกมาแล้วเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวปะวะ เออมันน่าจะเออก็เก็บเก็บไปก่อนแล้วกัน อุ้ยหลับยามหลับในหน้าที่มึงหลับในหน้าที่เหรอโอ้มึงคราวนี้มึงเสร็จกูแน่ครับมึงหลับในหน้าที่มึงเสร็จกูแน่ มันอยู่ไม่ได้ มัน อุ้ยอุ้ยลงมา โอ้โหมันอยู่ไม่ได้ แม่งโคตรโหดอะ โห วงจรอยู่นู่นเนาะโอ้นี่ไงเลเซอร์นี่ไงที่ตัดขาดครึ่งอะ ไม่ได้ครับเราต้องไปอืม ดับไฟก่อน
Did I hear heard you were on the Ninja Raid.
อืม เพื่อ <laughs> เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน listen listen
What was that?
ชิบหายละชิบหายละ
Check it out.
Check it out check it out มึงตกลงมามึงตกลงมามึงตาย Check it out <laughs> แม่งไม่เห็นว่ะ แม่งไม่เห็นว่ะครับ ทำไมมันโง่จังเลยวะ มึงก็อีกตัวหนึ่ง อืมอืมตกไปตายซะ เรียบร้อย ตายยังวะ <laughs> ไอ้ยี่ตกแค่นี้ตายแล้วแหละกำกูตกอย่างที่สูงตึกสิบเซนกูยังไม่เป็นไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  มันจะเห็นปะวะ What what the ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีใครทั้งนั้นอย่าขึ้นมาขอร้อง เพราะเดี๋ยวมึงจะตายโดยไม่รู้ตัว จะกลับขึ้นมาก็ขึ้นมา เฮ้ยมึงเฮ่อะไรหรอมีมึงคนเดียวมึงก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะนะเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่ายิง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 ขอร้องขอร้องตายเป็นเหมือนกันนะอืมอืมเจ๋งนักใช่ไหมเออ โอ้ชิบหายแล้ว นี่มันต้องเป็นสไปเดอร์แมน หย่อนตัวแล้วตัดวงจรนี่เป็นไงโอ้โหไม่พลาดครับอันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะ เย็นแม่งแฮกระบบได้ โอ้โห Ninja เฮียอะไรเก่งชิบหายแม่งเก่งกว่าโปรแกรมเมอร์ทั่วไปอีก อ๋อฮะ อือฮึ
That's it.
ไม่รู้อ่ะ
If we get our hands on the tracking device, it'll lead us straight to Karaja.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาไม่ได้กิน อะไรไปค่ายนู่นก่อนดีกว่า เอ้ยชิบหายแล้วเสียงดังเสียงดัง อย่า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 ลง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  ชิบหายแล้ว หมาได้กินแล้วครับ หมาได้กินแล้วครับอย่าอย่าหมาอย่าลงมานะหมานะ กูจะฆ่าเจ้าของมึงคนเดียวเดี๋ยวมึงค่อยไปหลับในนรกเฮ้อ มันได้กินแล้วมันได้กินแล้วมันได้กินแล้ว มันได้กินแล้ว มันได้กินแล้ว อยากรู้ว่ามัน อืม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 เจ๋งนักเหรอหลับไปซะหมาน้อยอืม อืมไม่ได้หรอกครับ ระดับนี้ จะให้หมามาจับเราโอ้โหเข้าตารางมันน่าอาย นะ ไป โอ้โห นี่ที่ไหนวะเนี่ยให้กูลงลึกขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
Hey, look at this.
Building six ชั้นหก เหรอ
One of our scouts left behind some equipment.
อ๋อฮะ เฮ้ยระเบิดควัน โอ้ได้ของเล่นใหม่แล้วครับท่านผู้ ชมครับ
The smoke bomb gives you cover from enemies.
มีสาม ลูกครับ
It can also disrupt their laser beams, letting you sneak right through their traps.
อ๋อฮะ อ๋อฮะ แล้วให้กูไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ย อ๋ออ๋อข้างบนข้างบน นี่เลยนี่เลยนี่คือ <laughs> ช่องแอร์ โอ้โห เฮ้ย นี่กูไปกูจะตายไหมเนี่ยไหนลองดูดิระเบิดควันทำอะไรได้บ้างวะ เย็ด ฮะ อะไรว่าระเบิดควันดับเลเซอร์ได้ด้วยเหรอ เยี่ยม อะไรอีกเนี่ย โอ้โห ทหาร แม่ง หน้าแต่ละคนนี่มันเริ่มฝรั่งขึ้น
There.
เรื่อยๆแล้วนะ
He's headed to the tracking device.
ลักษณะ
If we follow him,
มึงฝรั่งเหรอ มึงฝรั่งเหรอมึงฝรั่ง
he'll lead us straight.
มึงพ่อจัสตินบีเบอร์ มึงตาย มึงตาย เออ เอาเก็บ เก็บแม่งลงท่อ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย นี่เดี๋ยวเขาไม่ให้ฆ่าเหรอ อ๋อ ตามไปเนี่ย <laughs> ชิบหายตะกี้กูสึกไปฆ่า เขาให้ตามไปครับ อุ้ยขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ฆ่าเสร็จเสือกจะ จะลากลงท่ออีก โอเค เฮ้ย มึงจะล็อกทำไมวะ
They found us. Now we'll never get the tracker.
อุ้ยเอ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 ้ย เอาอ๋อ ห้ามมันเห็น โอเค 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 ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม <coughs> เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันจะได้ยินปะวะ โอเค โอเค เดินมาแล้ว เฮ้ย มึงจะเดินกลับทำไมวะ มึงจะเดิน มึงก็เดินมา เออ มึงเลิกสงสัยได้แล้ว ขอร้อง ขอร้อง กูจะลอบเข้าไปเนี่ย นะ นะ เดินไปนะ นะ เออ
Just hearing things.
เออ ไม่มีอะไร อืม แม่งยักไหล่ด้วย โอเค เยี่ยม เยี่ยม นี่ครับ นี่ครับ มันเดินแล้ว ตึ๊บ ตึ๊บ เยี่ยม เปิดประตูไป กูเปิดบ้าง เปิดช่องแอร์เล็กๆ
You, come with me.
โอ้โห you cover me <laughs> มึงเสือกจะให้ โอ้โห กูตามมึงคนเดียวก็ระแวงตายอยู่แล้ว เสือกให้คนมาคุ้มกันอีก มึงคิดว่ามึงใหญ่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย ได้ได้ได้ ไม่พลาดครับ ให้คนมาคุ้มกันกูก็จะลอบ ตามไปอยู่ดีอะไรนะ นะ ไม่ต้องห่วงหรอกจริงๆ เปิดประตู เยี่ยม ปิดประตูด้วย เยี่ยม กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึงนะ นะ ไม่ต้องห่วง ฆ่ามึงจริง แบบเงียบๆด้วย <coughs> นี่เรียบร้อย <coughs> เปิดประตู เดี๋ยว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 มันทำอะไรวะ โอเค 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 ไปไป สรุปคือมันให้ตามใช่ไหมภารกิจเนี่ย ผมไม่รู้นะ
Come with me.
cover <laughs> cover มี มึงจะ cover อะไรนักหนา โอเค โอเค cover cover ไปไป เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย เห็น เห็น อื้อหือ มึงยังจะเดินอ้อมมาปิดประตูอีกนะ มึงจะระเบียบไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันได้ยินเสียง ไม่มี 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 โห ทหารเยอะว่ะ เอ้ย โอ้ เสียงตีนกูเป็นเครื่องล่อได้ อืม ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง ลงได้ไหมวะ ลงมา ซ่อนศพอะจะซ่อนศพ เออ เยี่ยม นั่นแหละ โอเค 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 ลากมาไว้นี่ ไม่มีใครทั้งนั้น ไม่มีใครทั้งนั้น เดินไป เดินไป เยี่ยม แต่อันนี้ก็ cover อีก <laughs> ตามสเต็ปแม่ง ไปไป สรุปนี่เราก็ฆ่าได้ใช่ไหมเนี่ย สรุปมันให้ฆ่าป่าวะ ทำไมมันเดินขึ้นบันไดแล้วตัวเอียงตามบันไดด้วยวะ โอ้โห เอ้ย เข้าไปในนี้ก่อนก็ได้อะ อย่า อย่าเล็งมาที่กู อย่า มันไม่ดีต่อสุขภาพ อือหือ รอบเข้าไป เยี่ยม มึงจะแน่นหนาไปไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หมา หมาอีกแล้วครับ ด็อกอีกแล้ว เราต้อง หมา เงียบไว้ เงียบไว้นะหมานะ โอ้ เราต้อง เอาของที่ได้มาใหม่มาใช้แล้วล่ะครับ แป๊บแป๊บ อย่างเช่นระเบิดควันอะไรเงี้ย
Get closer.
มึงเสร็จกู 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 อย่า อย่า กูจะตายเพราะมึงนี่แหละ ไอ้สัส ไอ้สัส อือหือ อือหือ
They found us.
แม่งเอ้ย
They found us.
โอ้โห รอบตามไม่ได้อะ ภารกิจล้มเหลวอะ โอเค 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 รอบขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะฮะ อย่า อย่าหมา อย่าสงสัยขอร้อง หมามึงอย่าขี้สงสัยเลย กูขอร้องเถอะ นะ <coughs> อืม เอ้ย ไม่เปิดประตูไม่ได้ ชิบหายแล้วครับ เปิดไม่ได้เราก็หย่อนตัวลงมาข้างล่างดิ นั่นแหละ ดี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 อะไรวะ
The tracking device is in that office, but it's heavily guarded.
อือฮึ
We'll have to find another way around.
อือฮึ อืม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 เอ้ย ชิบหาย โอ้โห จะกดลงไปข้างล่าง ชิบหายแล้ว มันเห็นจนได้ครับ มันเห็นปะวะ นั่นไง โอ้โห part นี้ผมว่านานชัวร์ครับ นะ แม่งเห็นบ่อยๆ มันจะตาดีกันไปไหนวะ เฮ้ย เอา โอเค มันแค่สงสัย แค่สงสัย ขอข้างหน่อยเถอะ มันไส้วะ มันไส้วะ แล้วกูก็ลงไปครับ ไม่เก็บและทรงศพของแม่งเนี่ย ลงมา ลงมานั่นแหละศพอะเร็ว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  ลงมาลงมานั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมอืมเอาแล้วครับ หัวหน้าครับเนี่ยมันอู้งานเนี่ยดูดิ โอเคโอเคมามามาเดี๋ยวมาได้กินมานี่มานี่ โอเคเยี่ยม
The tracking device is in that office, but it's heavily guarded.
เฮ้ย
We'll have to find another way around.
อือฮึ เราต้องทำยังไงวะ ตกลงคือเราต้องฆ่าไอ้นี่ใช่ไหมขอลงไปก่อนแล้วกันมีอะไรปะวะ โอเค อะไรไม่รู้เนี่ย กดกดไปก่อนแล้วกัน อ๋อเปิดประตูข้างบนได้ครับ แค่นี้พี่ก็เดินสะดวกแล้วไอ้สอง เยี่ยม <coughs> โอเค เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นไงวะนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 อย่าร้องหมาอย่าร้อง หมาอย่าร้องขอร้อง โอเคโอเค ดีที่หมาแม่งเห่าเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ <laughs> ไม่งั้นก็เรียบร้อย เอ้าแล้วจะเข้าไปได้ไหมอะ เอ้ยติดอะไรขึ้นไป โอเคเปิดประตู อ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยม โหเดี๋ยวมึงจะแน่นหนาเกินไปแล้วนะหลังจากรู้ว่าที่กูฆ่าเมฟอะใช่ไหมนะไม่ค่อยชมตัวเองเท่าไหร่เลยนะ อืม เสือกแม่งแม่งเสือกอยู่ตรงกลางที่แสงไม่ถึงพอดี เดี๋ยวก่อน เอาเอามีดไม่เอาระเบิดควัน อืมไปดู ว่าว่าไม่รู้ อ๋อฮะ เฮ้ยโอ้โหเกือบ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 เอ้ยเฮีย ลงมา อือหือชิบหายละกู ชิบหายละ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 ไม่เสือกได้ยินเสียง กำกำ โอ้โหย แล้วทำไมตะกี้มันอยู่ดีๆมันฟันให้เฉยเลยวะ อืมเกือบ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  ได้ได้ คงไม่เห็นเราหรอกนะจริงๆโอเค <laughs> เฮ้ย อ๋อผมรู้แล้วคาจันคือใครน่าจะไอ้นั่นแหละที่เราตามไป มาหลับซะนะ พี่มาแล้ว อืมตบตีมึงตบหมานี่มึงบาปไหมเนี่ย นะเราไม่ได้ฆ่าไม่บาปหรอก โอเคไป อะไรวะอ๋อเปิดประตูครับเอ้าเสือกไปเลื่อนเอ้าเมาละเมาละโอเค อ๋อ ไปไปไป อีไต่ขึ้นไป นี่ผมรู้ครับผมต้องเอาวิชาเก่ามาใช้ <laughs> โอ้เกือบเกือบ ดูนะ อึ๊บ นี่ Ninja ฮาโตริโอ้โห โดนยิงอัด <laughs> เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้ผลน่ะ ต้องรอให้มันลงสุดก่อนป่าวะ อึ๊บโอเคโอเค Mark ไว้ป้าเยี่ยมมันไงโอ้โหไม่พลาดครับ นะ ครั้งเดียวก็เกินพอพลาดครั้งเดียวก็เกินพอ อู้ โอเคโอเคโอเค สรุปคือเราต้องหย่อนลงไปปิดสวิตช์นะ โอ้โหนี่โคตรเสี่ยงตายเลยเนี่ยโอเคหย่อนหย่อนหย่อนเร็ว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 ปิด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 โอเค อ้ายเกือบเกือบ เฮ้ยมันอยู่นี่เฮ้ยชิบหายแล้วขึ้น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  มันจะปลดล็อกประตูปะวะ
There he is.
โอเค
Now, you can just kill him and take the device.
นั่นนั่นเขา
Or if you're feeling merciful, steal it from him.
เราฆ่ามันได้เลยเหรอ เอาจริงดิ ไม่ได้พูดเล่นนะ มันรู้ไหมว่าเราเวลานี้มานานแค่ไหนเนี่ยฮะ ฮะ สคริปต์สคริปต์มันเป็นอะไรเฮ้ยไม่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 ดูไม่ดูเย็ดโอ้มือขาด เย็ดเฟี้ยวเฟี้ยวนะตัดอะไรวะโอ้ย ชีพจร ชีพจรหยุดเต้นเอ้ยชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโลกแล้วเนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอเคโอเค
They're coming. Run.
ไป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  สงสัยต้องหลบหนีแน่เลยภารกิจเนี้ยชัวร์ชัวร์ป้าบไม่มัวนิ่มวิ่งวิ่งเอ้ยประตูปิดชิบหายแล้ว หลบหลบ โอ้โหคาจันนี่แม่งแบบ เอ้ยนี่ไงข้างล่างข้างล่างข้างล่างคาจันนี่แบบโอ้โหระบบป้องกันมันแน่นหนามากชีพจรหยุดเต้นปุ๊บแม่งสัญญาณออกเลยแสดงเป็นหัวหน้าใหญ่แน่ ไปไปไป อืม มาสงสัยอะไรตอนนี้ เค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 เห่าไปเถอะเห่าไปเถอะ มึงจะทำอะไรได้มันก็ได้แค่เห่าแล้วว่าไอหมาหลับไปซะน้องหมาน้อย เคเปิดประตู เฮ้ยลิฟต์เหรอโอ้โหได้เลยครับ เร็วเลยเอ้า เปิดลิฟต์ลิฟต์มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ แล้วไปไงต่อล่ะเนี่ย สวยละ อึ๊บอึ๊บอื้อหือ โอเคโอเคขึ้นไป อืม อ๋อทางนี้ก็ไปได้นี่มา โอ้โหมันแกว่งเป็นชิงช้าเลยอย่างนี้จะรอดให้ไหมเนี่ย โอ้โหยิงอัดยิงอัดกูตาย ยากยากยาก ไม่ได้ยากหรอกแค่ตื่นเต้นแค่นั้นเอง เอ้ยมึงไม่โหนไปวะ โอ้โห ชิบหายละชิบหายละ อือหือ อือหือเป็นไงไม่พลาดครับ ลงมาข้างล่างได้เว้ย เอ้ยหลบหนี เดี๋ยว โอ้โหเราจะตัดตรงไหนในวงจรแม่งอย่างแน่นหนาเลยเอ้ยอย่างแน่น <laughs> พูดพูดเสียงเหนือแล้วอย่างแน่นหนาเลยเออ โอเคโอเคโอเค เยี่ยมลบ เอ้ยเอ้ยอือหือ โอเคไป เป็นไง โอ้โหเอาอีกแล้วอุ้ยโอ้โหเฉียดมือเฉียดมือไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห หย่อนตัวอีกแล้ว อืมโอเคเรียบร้อยครับ มึงจะให้กูเสี่ยงตายอะไรกันนักหนาวะเนี่ย อืมอืมอืม โอเค เอ้ยโอ้ โห อืมโอเค ชึบชึบเยี่ยมเสร็จไป ได้ครับเรารู้หลักการมันแล้วอืม อืม เอาเป็นว่าโดดลงมาปุ๊บโหนเลยนี่ไง โอเคโอเคไปตรงนี้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ววะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ย มึงไม่เห็นกูไม่เห็นกูมึงไอซีอะไรหรอมึงไม่กูไม่ไอซียู โอ้ โอเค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 โหแม่งโคตรแน่นหนา สงสัยเราต้องฆ่าคนก่อนอุ้ย อย่าโอ้โหตาย โอ้โหมาเริ่มตรงเนี้ย นะครับใจเย็นใจเย็น ถ้าหมามันแค่ได้กลิ่นก็ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคงั้นเราเอาให้มันแค่ได้กลิ่นแล้วกัน เราจะ ไปวิ่ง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  เฮ้ยวิ่งวิ่งหลบหนีหลบหนีโอ้โหไวไหมล่ะเป็นไง เอ้ยรอดแล้ว เอ้ยกว่าจะรอด Good work Good work เหรอกูตายไปกี่รอบมึงรู้ไหม โอ้โห ตึ๊บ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  เอ้ย ไอ้นี่ครับ ได้เหรียญตามมาโอ้โห Total Honor นี่สงสัยนี่แหละ นี่แหละที่เอาไว้อัปเกรด โอเคครับ อ่า เดี๋ยวมาเจอกันต่อ อุ๊ย อัปเกรดก่อนเลย ไม่ได้ เรามาดูกันดีกว่าว่า โอ้โห แบท อะไรเนี่ย ปลาเน่าเหรอ <laughs> อะไรอะ Noise Maker Upgrade Upgrade ไม่รู้ว่าอันไหนมันสำคัญบ้างอะ Superior อ๋อ เพิ่มความเร็วในการปลดล็อก Armor Sleep The Leaf It อ๋อ นี่เปิด อุ๊ย อันนี้เลยครับ เปิดประตูมาแล้วฆ่าเลย อันนี้สำคัญมากจริงๆ อ้าว หมด กรรม โอเค เจอ แล้วเจอกัน part หน้า bye bye โว้โห เฮ้ย ดูก่อน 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 อ่ะ ให้ดูก่อน
Would you care for a sip of this Riesling Schwarzweiss? It belonged to Otto von Bismarck. I traded a cargo of body armor just to see how it
อือหือ ควงควงแก้ว
was.
ขอ ขอให้น้ำมันหกสักที เถอะ
How is it?
อือหือ ซด ซด อืม
A bit tart.
My men in the field were waiting for that body armor.
อือหือจ้ะ เฮ้ยมีใครคิดถึงไหมเนี่ย
Of them were cut to ribbons.
อือหือ
So, this was more expensive than I thought.
อ่า so
Look, we've got a problem. These ninjas.
เราเห็นปัญหา
These
คืนจ้า
gangsters, they are no match for us.
เส้น
Maybe so, but they pack a punch. This one with the flashy tattoos. He's slipping past our lines. No drama.
He's just one man. And he should only need one bullet. I want you to take care of him. Personally.
Yes, sir.
แล้วเจอกัน part หน้า วู้ฮู้ บ๊ายบาย